ผมชื่ออีฟฟราน อ้นบุตร ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี ผมมีเรื่องเล่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง เป็นเหตุการณ์สำคัญในช่วงอายุ สิบสอง ปี ที่ผมจะไม่มีวันลืม
ถึงพระเจ้าอยู่หัว ผมชื่อเด็กชายอิฟฟาน อายุสองปี ผมอยากให้พระเจ้าอยู่หัว ช่วยรักษาพี่ชายของผม พี่ชายผมเป็นมะเร็งและปอดติดเชื้อ ผมอยากให้พี่ชายผมหาย พระเจ้าอยู่หัวช่วยผมด้วยนะครับ
ตอนอายุ สิบสอง เมื่อก่อนอยู่กับย่าแล้วก็พี่ชายครับผม เมื่อก่อนสนิทกับพี่ชายมากก็ใช้ชีวิตแบบไปเล่นกับพี่ชาย ตอนเช้าตื่นไปเรียน ตอนเย็นก็ไปเล่นกับพี่ชายที่สวนสาธารณะสนามเด็กเล่นอะไรอย่างนั้นนะครับ พี่ชายเป็นคนขี้อายครับ แต่ว่าแกเป็นคนนิสัยดี แกมีงานอดิเรกชอบเล่นกีฬาพวกฟุตบอลอะไรอย่างนี้ครับ
ฟานและฟานดี้สองคนนี้น้องเขาสนิทกันมากเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดนะครับ ไม่ได้แยกกัน ถามว่ามีบ้างนะครับเด็กมันทะเลาะกันแต่ไม่ได้ทะเลาะแบบรุนแรง หยอกล้อตามภาษาพี่น้องครับ วันนั้นฟานดี้นอนอยู่ที่บ้านเนี่ยครับตอนที่ปวดท้องนอนอยู่ที่บ้านกลับจากโรงเรียนมาแล้วก็บอกว่าป่าน้องปวดท้องผมไปถึงโรงพยาบาลแล้วไปตรวจตรวจแล้วก็ส่งเอ็กซเรย์แล้วบอกว่ามีก้อนเนื้อต้องนอนแล้วใส่ท่อช่วยหายใจ มะเร็งที่อยู่ในตัวฟาดี้มันไม่ใช่มะเร็งแบบทั่วไปแต่มันไม่ได้เป็นก้อนแบบที่เขาเห็นใน ในตอนเอ็กซเรย์ มันเป็นวุ้น ที่คุณหมอบอกว่ามันเป็นวุ้นมันเกาะหมด เส้นเลือด ตับ หัวใจ ปอดเป็นมะเร็งแบบคนไทยน่าจะมีสักไม่ถึงร้อยคนที่เป็น
ตอนที่เห็นพี่ชายนอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ผมรู้สึกสงสารพี่ชาย เพราะว่าแกเจอหลายๆอย่างมาก ทั้งใส่ท่อทั้งอะไร ตอนเด็กๆความรู้สึกเราก็คือน่ากลัวมาก เราเข้าใจความตายว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยแบบ ถ้าเป็นเด็กๆเราเล่นเกมบ่อยเราก็คงเข้าใจว่าเดี๋ยวตายเดี๋ยวก็เกิด พอโตขึ้นมารู้สึกว่าเรายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับชีวิตมากมาย ถ้าคิดว่าตายแล้วยังชีวิตไม่คุ้มมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเลย ช่วงที่พี่ชายอาการหนักขึ้นเรื่อยๆเราก็จะคิดว่าถ้าสักวันหนึ่งเราไม่มีคนคนนี้ชีวิตเราจะเป็นยังไงต่อ คิดวนๆไปบางทีก็แอบร้องไห้เพราะว่าเราก็เศร้า คนที่เล่นกับเราตลอดเวลาจะไม่อยู่แล้ว มันก็มีความรู้สึกว่า มันจะโดดเดี่ยวหลังจากนี้ ผมดูทีวีตอนเด็กๆแล้วเห็นพระองค์ทรงช่วยเหลือคนอื่นมานับไม่ถ้วนแล้วอาจจะว่าเราเป็นความคิดเด็กๆเรารู้สึกว่าอะไรอะไรก็เป็นไปได้ ผมคิดว่าท่านอาจจะสามารถช่วยครอบครัวเราได้อาจจะสามารถช่วยพี่ชายของผมให้หายจากอาการนี้ได้ผมจึงเขียนจดหมายถึงท่านครับ
หลังจากเขานั่งวาดรูปเขาก็มีคำถามที่บอกว่าถ้าเกิดว่าน้องวาดรูปแล้วเขียนจดหมายนี้ เขียนไปหานายหลวงเลยได้ไหมทางน้าชายเขาก็เลยบอกว่า ก็เขียนมาแล้วเดี๋ยวจะโพสต์ โพสต์ไปก่อนไม่ได้คิดว่าเรื่องมันจะถึงพระองค์บอกอีฟานว่าเดี๋ยวส่งจดหมายให้น่าจะเที่ยงเที่ยงแต่จำความได้ว่ายังไม่ทันเที่ยงนี่นะแปดโมงนะ ทางพยาบาลเดินมาบอกรู้ไหมว่า น้องเลฟาเดียได้รับทูลเกล้าของนายหลวงนะ คนที่มาที่มอบกระเช้าให้ผมวันนั้นนั้นเขาบอกผมว่าคุณพ่อรู้ไหมนายหลวงท่านบอกว่าให้ช่วยให้เต็มที่ให้ถึงที่สุดนะ
ตอนนั้นรู้สึกดีใจมากทันทีที่รู้ว่าพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าอยู่หัวเป็นเบื้องหลังอาจจะได้กลับมาอยู่กับพี่ชายอีกครั้งปลื้มปิติยินดีมากที่พระองค์ทรงช่วยเหลือประชาชนคนเล็กๆอย่างพวกเราในประเทศไทยครับ
ผมไม่ได้ต้องการเงินผมได้แค่ทูลเกล้าตรงนี้นะมากกว่าเงินที่ว่า พวกคุณเอามาให้กัน แต่ที่ผมพูดจริงๆว่ามันมากกว่าความจงรักภักดีคนไทยมีอยู่แล้วมีอยู่ทุกคน บางคนเข้าถึงบางคนเข้าไม่ถึงบางคนคิดว่าตัวเองเข้าไม่ถึงอาจจะเข้าถึงอยู่ก็ได้เหมือนตัวผมเนี่ยแหละ ไม่คิดว่าพระองค์ท่านจะเห็นหรอก ใครจะไปรู้ว่าท่านเห็นอีกหลายคนน่ะท่านก็เห็นแต่เราไม่รู้เองว่าท่านเห็น
ปัจจุบันศึกษาระดับทวิภาคีครับผมเรียนระดับปวชทำงานอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อของสาขาด้วยครับเป็นการลดภาระให้ทางครอบครัวด้วยครับผมสามารถหารายได้ได้ตัวเองแล้วก็ศึกษาระดับธุรกิจด้วยครับในมุมมองของผมคนดีก็คือคนที่สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้โดยที่ตัวเองไม่ต้องลำบากครับการช่วยเหลือผู้อื่นสามารถทำได้หลายๆอย่างด้วยเพียงแค่ว่าเรามีใจที่อยากจะทำความดีแค่นั้นเราก็เป็นคนดีของสังคมได้แล้วครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ใส่พระราชหฤทัยในความทุกข์ของราษฎร ไม่ว่าเรื่องใดๆ หากทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วก็จะพระราชทานความช่วยเหลือ โดยทรงพระราชปรารถนาให้ราษฎร ภายใต้พระบรมโพธิสมภารได้พ้นทุกข์ การได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนั้น อีฟรานและครอบครัวไม่มีวันลืมถึงพระเมตตาของพระองค์ที่ทรงมีต่อราษฎร แม้แพทย์ผู้ทำการรักษาได้ทำการรักษาพี่ชายอย่างเต็มที่แล้ว แต่มะเร็งก็ฆ่าชีวิตของพี่ชายไป ปัจจุบันอีฟฟรานศึกษาอยู่ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช อนาคตมีความตั้งใจประกอบอาชีพ เพื่อมีรายได้เลี้ยงตัวเองและครอบครัว ที่สำคัญจะเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติ คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว อันเป็นการสนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีด้วยหัวใจ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัด มหาชน และบริษัทในเครือ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน เครือสหพัฒน์